ใครจะมองว่า FLEX ก็ไม่เห็นจะเป็นไร นี่ชีวิตของกูมันไม่ใช่ชีวิตของใคร I just wanna FLEX คงไม่ทำให้ใครตาย ใครจะว่าอะไร it's alright okay I just wanna flex I just wanna flex Yeah. I just wanna flex ใครจะว่าอะไร it's alright okay I just wanna flex.
สวัสดีครับ ผม URBOYTJ นะครับผม วันนี้เรามี challenge มาให้ร่วมสนุกกันนะฮะคือ URBOYTJFLEX นะครับผมก็เป็นการร่วมเต้นร่วมสนุกกันนะฮะ โดยทุกคนสามารถเต้นและติด hashtag URBOYTJFLEX และ hashtag FREEFIRE นะครับผม ส่งมาได้ทั้งใน Facebook IG TikTok ต่างๆนะฮะ เต้นแล้วอย่าลืมติด hashtag ด้วยนะครับผม เพราะว่าคนที่เต้นเจ๋งที่สุดเนี่ยเรามีรางวัลให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน Let's go.